เครื่องดื่มแบทเทิลไทย เหมาะสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อและออกกำลังกาย คำเตือนห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด
มาครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราชมบรรยากาศ ฝูงควายงามควายยักษ์ควายใหญ่ครับของชัยยันฟาร์ม นี่แหละครับสุดยอดพ่อพันธุ์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ครับพี่โอครับตัวนี้พันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมายังไงครับผม
ครับตัวนี้คือ เจ้าพงเทพครับเป็นลูกของ เจ้าภูเขาไฟครับกับแม่ทรายทอง
อ๋อ
แม่ทรายทองก็อยู่คอกเฮเลอร์สกลนครครับ
ครับผม โอ้ ทายาทของเจ้าภูเขาไฟ
ใช่ครับ
โอ้โหเนื้อตัวนี่ แม่ ใสกิ๊กเลยครับผม
ครับ
อันนี้ผลงานนี่ ได้ไปเดินสนามประกวดอย่างครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ได้แชมป์มาทั้งหมด4สนามครับ
โอ้โห เป็นแชมป์มาแล้ว4สนาม
ใช่ครับทั้งรุ่นจูเนียร์แล้วก็รุ่นฟันน้ำนม ทั่วไป
อ๋อ จูเนียร์แล้วก็ฟันน้ำนมด้วย
ครับตอนที่เขาตอนในวัยเด็กก็ได้จูเนียร์2สนาม
ครับผม
แล้วก็พอเลื่อนรุ่นมาเป็นรุ่นฟันน้ำนมทั่วไปก็ได้ อีก2สนามครับ
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ล่ะครับพี่โอ
ตอนนี้2ปี2เดือนครับ
2 ปี 2 เดือน ส่วนสูงนี่เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ตอนนี้156ครับ
โอ้โห เป็นควายที่ รูปร่างกระดูกโครงสร้างดีมากนะครับ
ครับเป็นควายที่กระดูกดีแล้วก็มีกล้ามเนื้อมีอะไรทุกอย่างค่อนข้างชัด
ครับผม กระดูกก็ดีกล้ามเนื้อก็ดี คุณผู้ชมดูท้ายสิท้ายเต็มดีมากนะ โอ้ อัตลักษณ์ควายไทยนี่ชัดเจนครับ หน้าอกนี่โอ้โหอกมะพร้าวนี่ สุดยอดเลยครับตันตึกเลย
ตระกูลเขาก็รุ่นตั้งแต่ปู่ย่าเขาก็เป็นควายงามเดินสนามมาทั้งหมดฮะ
อ๋อ ก็ที่เขาบอกว่าควายไม่ทิ้งเราเนาะพี่โอเนาะ
ใช่ฮะ
พันธุกรรมสายเลือดของเขา
ครับ
เคยเดินสนามเคยได้แชมป์มา
แม่ทรายทองก็เป็นลูกของ เจ้าปานสุรินทร์
อ๋อ
ครับกับแม่คูนมใหญ่ของผู้ใหญ่พ่อใหญ่เหมียน
ครับผม
ครับเป็นทางแม่ทางพ่อเขาก็ ทางพ่อเขาก็เป็นภูเขาไฟก็ลูกโชกุน
ครับผม
ครับโชกุนก็เป็นลูกเจ้าสุดหล่อของพี่อเนกเมื่อก่อนก็เดินสนามมา
ครับผม
มันก็ตามเหล่าตามกอมา
ก็เรียกว่า สายโหดทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่เนาะพี่โอเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ก็รวมสายเลือดดีๆไว้ในตัวเป็นควายงาม
พี่โอครับขอให้พี่น้องเราชมด้านหน้าหน่อยครับผม ดูนะคุณผู้ชม ดูด้านหน้านะ สุดจัดครับ
ตัวนี้เป็นควายเด็กที่ อกกว้างแล้วก็คอดี
ครับผม โอ้ฐานขานี่มั่นคงเลยเนาะพี่โอเนาะ
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ ดูลักษณะการยืนครับ ฐานขาหน้านี่มั่นคงครับ ตรงดิกครับผม เนี่ยครับลักษณะควายที่ ฐานล่างฐานขาเขามั่นคง
เป็นควายงามเลยครับ
ครับผม แล้วก็เล็บดีครับ เล็บนี่หายห่วงอยู่แล้วครับ <laughs> แม่พอดูด้านหน้านี่โอ้โห ใหญ่โตมากนะครับพี่โอ หน้าอกเขาใหญ่เนาะ
อกใหญ่ครับ
เนี่ยพอเชิดขึ้นเนี่ยโอ้โห รูปหล่อจริงๆครับ
อกใหญ่อัตลักษณ์ชัด ผิวสวย ผิวเหลืองสวยฮะ
ผิวเหลือง เกลี้ยงเกาดีมาก แล้วแผนงานในอนาคตนี่สำหรับเจ้าพงเทพนี่พี่โอนี่วางโปรแกรมไว้ยังไงมั่งครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะเดินสนามอีกสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยว พอได้อายุนิดนึงเราก็จะ มีรีดน้ำเชื้อแบ่งเกษตรกรนะครับ
อ๋อ
ก็ เหมือนเดิมครับพ่อพันธุ์ในฟาร์มก็ คือ หลักๆก็จะเน้นให้ เกษตรกรเข้าถึงฮะ
ครับผม
ก็น้ำเชื้อก็อยู่ในราคาแค่ ประมาณ12หลอด 5,000 บาทแทบทุกตัวครับ
อ๋อ ก็เรียกว่า หลอดละ500
ใช่ครับประมาณนั้น ครับตัวนี้ใครที่ชอบชื่นชอบควายงามก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ
ครับผม ครับ
เพราะว่าในตัวเขานี่ก็คือรวม สายเลือดควายงามไว้ ในตัวละ
สายควายงามสายประกวดเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าแม่พันธุ์ของคุณผู้ชมครับมีจุดด้อยตรงไหนก็เนี่ยครับดูครับเอาไปปรับโครงสร้างปรับแก้จุดด้อยครับเนี่ยครับพอดูด้านหลังคุณผู้ชมดูสิ ดูหางสิ หางนี่ ยิ่งกว่าเต็มฝ่ามือคุณผู้ชม หางใหญ่สุดๆนะ แล้วพวงหางนี่ยาวดกล่ามครับ พอมาดูด้านท้ายนี่โอ้โห ตูดนี่กลมดิกเลย มาคุณผู้ชมเดี๋ยวพูดไปก็จะไม่เห็นภาพเดี๋ยวบอย ทีซีไปจับหางให้ดู ว่าจะใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เต็มฝ่ามือจนล้นนะครับ ถ้าโกกเนี่ยเท่าคอเลยนะ ไม่ใช่แค่เต็มฝ่ามือครับ เนี่ย
โคนหางดีฮะ
คนหางใหญ่มากพี่โอ
ครับ
เท่าคอบอย ทีซีเลยอะดูดิ แล้วพวงหางนี่ยาวครับ ยาวสลวยดกล่าม
ตัวนี้ก็ใครที่ชอบควายงามครับมีแม่พันธุ์อะไรที่เราอยากได้ควายงามก็
ครับผม
น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกร
โอ้ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกเด็ดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้น้ำเลี้ยงเสี่ยโอนี่ดีมากเนาะ อันนี้คนดูแลนี่มีกี่คนครับที่ฟาร์ม
เลี้ยงอยู่คนเดียวครับ
คนเดียวเหรอครับ
คนเดียวครับ มันกินง่ายเลยครับตามสายเลือดเขาตามพันธุกรรมเขา
โอ้โห
กินง่ายอยู่ง่าย
มีคนดูแลบริหารจัดการแค่คนเดียวนะคุณผู้ชมแต่ดูการทำตัวควายสิ แม่สวดทรงองค์เอวนี่ สละสลวยเนาะ
ครับแล้วเป็นควายที่ผิวสวยฮะผิวเหลืองสวย
ครับผม เนี่ยคุณผู้ชมที่เขาบอกว่า แข็งแกร่งแต่อ่อนช้อยครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับที่มาของคำว่าแข็งแกร่งแต่อ่อนช้อย เนี่ยครับสวดทรงเวลาเขาเดินเนี่ย นี่ครับมนต์เสน่ห์ควายไทย ก็ถึงว่าเสี่ยโอนี่หลงรักควายแบบออกไม่ได้แล้วนะ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลยนะครับตอนนี้อีกสักครั้งครับสำหรับเบอร์โทรในการติดต่อสำหรับพี่น้องเราที่ต้องการจะ ผสมหรือว่าต้องการอยากได้น้ำเชื้อในอนาคตครับผม
ครับก็ติดต่อที่เบอร์ผมเองเลยครับ 0806205612 ครับเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ด้วยครับ
อ๋อสามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
เป็นเบอร์ Line ด้วย ได้ครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตาม ด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวในเร็วๆเนี่ยครับอาจจะมีน้ำเชื้อไปแบ่งปันกัน
อ๋อ ช่วงนี้ก็อาจจะได้ชมในสนามประกวดนะครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ น่าจะได้เจอกันทุกสนามครับแวะมาชมตัวจริงกันได้ครับ
อ๋อทุกสนามเลยเนาะ
ใช่ครับ
ให้เอาควายไปให้พี่น้องเราได้ชม
ครับ
ที่สนามประกวดครับเจอกันทุกสนามครับผม